สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Easy Food Good Health by Andy ค่ะ วันนี้นะคะแอนก็มีวิธีทำขนมปุยฝ้ายมาฝากนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะก็จะทำเป็นสีชมพูค่ะ โดยที่แอนใช้เป็นน้ำหวาน Health Dubai นะคะสำหรับสีชมพู แอนใช้แป้งสำเร็จรูปที่ใช้ทำขนมปุยฝ้ายโดยเฉพาะเลยค่ะทำง่ายมากเลยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ไปดูวิธีทำเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับปุยฝ้ายสีชมพูนี้นะคะ แอนก็ยังคงใช้แป้ง UFM ค่ะ โดยที่แป้งของ UFM นี้เขาจะผสมในส่วนของน้ำตาลทรายนมผงนะคะ แล้วก็ทุกอย่างลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกลือป่นหรือว่า SP ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็นำแป้งนั้นมาร่อนเลยค่ะ ร่อนประมาณ1รอบค่ะ เศษที่เป็นแป้งแข็งๆ อันนี้แอนก็จะทิ้งไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นำไข่ไก่ค่ะมาใส่ชามผสมค่ะตามด้วยน้ำเย็นจัดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยแป้งที่เราร่อนเรียบร้อย พอเราใส่ทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ใช้พายนะคะ หรือว่าจะเป็นตะกร้อมือก็ได้นะคะ ค่อยๆตะล่อมแป้งนะคะ เบาๆค่ะ เพราะว่าไม่งั้นแล้วถ้าใช้เครื่องตีลงไปเลยเนี่ยมันจะทำให้แป้งฟุ้งกระจายค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้เครื่องตีใช้ความเร็วต่ำค่ะ ประมาณ1นาทีคนจนแป้งเข้ากัน หลังจากนั้นก็ปรับเป็นความเร็วสูงนะคะ แล้วก็ตีต่อเนื่องไปค่ะ ใช้ความเร็วสูงสุดนะคะ ตีต่อเนื่องไปประมาณ6นาทีค่ะ จนกระทั่งแป้งนี้กลายเป็นเนื้อมูสข้นๆเลยนะคะ ระหว่างที่คนนี้นะคะก็ใช้ไม้พายนะคะ ปาดรอบๆโถผสมด้วยก็ได้ค่ะ เพื่อที่แป้งที่อยู่ด้านข้างจะได้มาผสมรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องที่ใช้ในการตีแป้งนะคะ ก็อาจจะใช้เป็นตะกร้อมือก็ได้นะคะ แต่จะใช้เวลาในการตีที่นานขึ้นค่ะ แล้วก็ต้องใช้แรงที่มากขึ้น ซึ่งแอนแนะนำว่าถ้ามีเครื่องเล็กๆติดไว้แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าสะดวกดีเหมือนกันค่ะ ยิ่งตอนนี้นะคะก็มีให้เลือกใช้หลายราคาหลายแบบเลยค่ะ พอเราคนแป้งครบตามเวลานะคะ แล้วก็ได้เนื้อแป้งเป็นเนื้อมูสข้นๆอย่างที่เราพอใจแล้วนะคะ ก็ลองใช้พายคนดูค่ะ แอนจะใช้วิธีเช็คดูค่ะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใช้พายคนแล้วเนี่ยดึงขึ้นมาแล้วถ้ายังเป็นเส้นๆ ถ้าแป้งเนี่ยเป็นเส้นๆนะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ แต่อันนี้คือยังไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวแอนจะใส่ในส่วนของสีนะคะ ใส่น้ำหวานเฮลซ์บลูบอยลงไปผสมก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวแอนถึงจะตีเพิ่มเวลาในการตีเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ แอนว่าส่วนผสมมันยังเหลวไปหน่อยค่ะ แต่ว่าจะผสมในส่วนของ เฮลซ์บลูบอยไปก่อนนะคะ จนได้สีที่เราพอใจค่ะ หลังจากที่เราผสมจนได้สีชมพูเฉดที่เราชอบแล้วนะคะ ก็ให้ใช้เครื่องตีนะคะ ตีด้วยความเร็วปานกลางค่ะ ต่ออีกสักประมาณ2นาทีนะคะ เพราะว่าแอนต้องการได้เนื้อแป้งที่ข้นขึ้นมาอีกสักหน่อยค่ะ พอครบเวลา 2 นาทีแล้วนะคะ ให้พักแป้งทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็ลองใช้ไม้พายคนดูนะคะ จะสังเกตเห็นว่า เนื้อแป้งค่ะ เขาจะเป็นเส้นๆนะคะ พอดึงขึ้นมามันจะเป็นสายประมาณนี้ อันนี้ถือว่าโอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปตักใส่แม่พิมพ์ค่ะ โดยที่พิมพ์นะคะ แอนก็จะใช้เป็นซิลิโคน แล้วก็รองด้วยกระดาษ อีกชั้นหนึ่งค่ะ แอนลองใช้เป็นพิมพ์ขนาดเล็กกับพิมพ์ขนาดใหญ่นึ่งดูค่ะ หลังจากตักใส่ถ้วยพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นำไปนึ่งนะคะ โดยที่วิธีการนึ่งนะคะ ก็คือตั้งน้ำให้เดือดค่ะ เดือดจัดๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำขนมเนี่ยที่เราตักใส่แม่พิมพ์เรียบร้อยเนี่ยวางลงไปค่ะ แล้วก็นึ่งไฟแรงไปประมาณ 20 วินาทีค่ะ พอหลังจากนึ่งไฟแรงไป 20 วินาทีแล้วนะคะ ก็ให้เราปรับเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็นึ่งต่อไปประมาณ 10-12 นาทีค่ะ วิธีการนึ่งของขนมปุยฝ้ายจะแตกต่างจากขนมเค้กนึ่งที่อันเคยนึ่งเมื่อก่อนๆหน้านี้นะคะ คือเขาจะใช้ความร้อนนะคะที่สูงมากๆ เพื่อที่จะทำให้ขนมในส่วนที่เป็นของเหลวเนี่ยค่อยๆดันนะ ปรับเป็นไฟอ่อนเนี่ยหน้าเขาก็จะเริ่มแตกเองเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้เมนเทนที่ไฟอ่อนนึ่งต่อไปค่ะ ประมาณ 10-12 นาทีค่ะ จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆมีหม้อนึ่งสำหรับนึ่งโดยเฉพาะมันก็จะทำให้หน้าออกมาสวยกว่านี้ค่ะ อันนี้คือแอน apply ใช้พอดีว่าที่นี่ไม่มีหม้อนึ่ง ก็เลยใช้เป็นหม้อสุกี้ แล้วก็ใช้เป็น ฐานรองประมาณนี้ apply ไปก่อน แต่ก็ถือว่า นึ่งทำออกมาพอเป็นไอเดียได้ค่ะ นะคะ ขนมก็จะร่อนออกจากกระดาษดีเลยค่ะ แล้วก็เนื้อขนมก็จะนุ่มประมาณนี้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับปุยฝ้ายสีชมพูค่ะ ทำออกมาแล้วก็ถือว่าโอเคทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะการใช้แป้งปุยฝ้ายของ UFM นี่เป็นอะไรที่ช่วยทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลามากทีเดียวแล้วก็สะดวกค่ะ แถมทำออกมาแล้วเนี่ยไม่ต้องลุ้นว่าเอ้ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะ มันจะนุ่มหรือเปล่านะ มันจะฟูไหม ทานได้หรือเปล่า แอนว่าโอเคเลยสำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองทำนะคะ ซื้อแป้งมาใช้มาลองทำดู จะได้รู้ว่าเอ้ยขนมปุยฝ้ายเนี่ย มันต้องรสประมาณนี้นะ มันต้องแบบว่านุ่มประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มในขั้นตอนของการใช้แป้งชนิดอื่นๆ ก็ฝากไว้ค่ะเป็นอีกหนึ่งไอเดียในการทำขนมนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของแอนนะคะ เพราะว่าแอนจะมีการทำขนมปุยฝ้ายโดยใช้แป้งแต่ละชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งเค้กหรือว่าแป้งสาลีแต่ละยี่ห้อนะคะ แอนจะค่อยๆทยอยทำให้ดูนะคะ เพราะแอนก็อยากจะลองดูเหมือนกันค่ะว่าถ้าเราทำขนมปุยฝ้ายโดยใช้แป้งชนิดนั้นชนิดนี้แล้วเนี่ย ขนมที่ได้ออกมาจะเป็นยังไง และจะต้องปรับสูตรประมาณไหนในแป้งแต่ละชนิดค่ะ ก็ลองผิดลองถูกไปค่ะ แล้ว แอนก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เผื่อเพื่อนๆเนี่ยกำลังใช้แป้งอยู่แล้วกำลังมีแป้งนั้นอยู่ในมือแล้วอยากจะลองทำดูอะไรประมาณนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ